เขาบอกว่านะในวันฮาโลวีนนะครับวันฮาโลวีนเนาะก็เมื่อเดือนตุลาที่ผ่านไปอะไรเงี้ยนะครับวันฮาโลวีนนะครับวันฮาโลวีนเนี่ยเขาบอกว่าคุณแม่ซื้ออมยิ้มจะมาแจกเด็กๆนะอันนี้ข้อห้าเลยนะครับ ถ้าแจกอมยิ้มให้เด็กคนละสี่อัน จะเหลืออมยิ้มอยู่สามอันเนาะจะเหลืออมยิ้มอยู่สามอันนะครับในขณะที่ถ้าแจกอมยิ้มให้เด็กเป็นคนละห้าอัน จะมีเด็กที่ไม่ได้อมยิ้มอยู่สองคน นะครับโจทย์บอกแบบนี้นะโจทย์ถามว่าอยากทราบว่ามีเด็กกี่คนที่มารับแจก อ่ามีเด็กที่มารับแจกอมยิ้มจากคุณแม่เนี่ยกี่คนแล้วคุณแม่มีลูกอม มีอมยิ้มอ่ะนะครับทั้งหมดกี่อันอ่ามีอมยิ้มทั้งหมดกี่อันนะครับอ้าวโจทย์บอกแบบนี้ อ้าวข้อนี้พี่เทคไทม์ขั้นแรกขั้นแรกก่อนให้น้องๆกำหนดตัวแปรนะครับอ้าวโจทย์ให้มันใหญ่ๆเลย นะครับ จริงๆก็เป็นแนวโจทย์ที่น้องๆเรียนกันอยู่นั่นแหละนะครับ อ้าวสำหรับข้อนี้กำหนดตัวแปรก่อนครับให้ x แทน จำนวน อมยิ้ม นะครับ มีหน่วยเป็นอันเนาะ อ่าอันนี้มีหน่วยเป็นอันนะครับจำนวนอมยิ้มนะครับเหมือนวันนั้นเลยวันนั้นเนี่ยข้อสอง สาม สี่ที่พี่บอกไปนะครับเราต้องกำหนดตัวแปรก่อนเหมือนกับการกำหนดชื่อนั่นแหละกำหนดว่าเฮ้ยอะไรแทนอะไรวะอะไรแบบมาเนี้ยนะเราจะไปบอกว่าเฮ้ยฉันรู้อ่ะ ฉันรู้แต่คนอื่นไม่รู้ไงนะครับอ้าวให้ x แทนจำนวนอมยิ้มแล้วก็ y ครับแทน จำนวน เด็กเนาะ จำนวนเด็กที่มารับแจกอะนะครับจำนวนเด็กต้องมีหน่วยเป็นคน โอเคป่ะนะครับอ่ะณตอนนี้กำหนดตัวแปรขั้นแรกเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไป สร้างสมการอ่าขั้นตอนต่อไปสร้างสมการขอสมการแรกก่อนสมการที่หนึ่งครับ สำหรับสมการที่หนึ่งเนี่ยเราต้องสร้างจากประโยคเนี่ยแจกลูกอมให้เด็กคนละสี่ อันจะเหลือลูกอมอยู่ สามอัน งั้นการเหลืออมยิ้มนะครับการเหลืออมยิ้มเนาะ แสดงว่าจำนวนอมยิ้มมันต้องมากกว่า จำนวนอมยิ้มคือ x อันครับงั้นเราเอา x ตั้งครับ พอเอา x ตั้งแล้วเอาไปลบครับ ลบด้วย เด็กอ่ะหนึ่งคนน่ะได้สี่อัน แต่เด็กอ่ะ ได้คนละสี่อันใช่ไหมมีเด็กอยู่ y คนงั้นก็ต้องลบด้วย สี่ y ครับ เข้าใจป่ะสมมุติมีเด็กสองคนก็สี่ไปคูณสองอะไรแบบเนี้ย นะถ้ามีเด็กสามคนก็สี่ไปคูณสามนะครับเมื่อลบกันแล้วเนี่ยจำนวนอมยิ้มมันยังเหลืออยู่สามอันงั้นก็จะเท่ากับสามครับ อ่าเอา x เป็นตัวตั้งเพราะ x คือจำนวนอมยิ้มนะครับนะตอนนี้เรากำหนดตัวแปรแบบนี้ x คือจำนวนอมยิ้มอันนี้เป็นสมการที่หนึ่งครับสมการที่สองว่าไง นะครับสมการที่สองคืออันนี้เนาะเดี๋ยวครูต้นใช้สีเขียวแล้วกันนะ ปั๊บสมการที่สองคืออันเนี้ย ถ้าแจกอมยิ้มให้เด็กคนละห้าอันจะมีเด็กที่ไม่ได้อมยิ้มอยู่สองคน มันจะมีคนที่ได้รับอะแค่เพียงเท่าไหร่อะ แค่เพียง x ลบสอง เข้าใจป่ะแค่เพียง x ลบสองคือมันมีคนที่ไม่ได้รับอะอยู่สองคน นะเพราะอันอันอันประโยคล่างนี้อาจจะเขียนสมการยากหน่อยอาจจะไม่ได้ตรงตัวนิดนึงนะครับจะมีเด็กที่ไม่ได้รับอมยิ้มอยู่สองคนนะงั้นนะตอนนี้จำนวนอมยิ้มคือ x ครับ จำนวนอมยิ้มนะคือ x โอเคป่ะ x เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ คนที่ได้รับ คนที่ได้รับเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ทุกคนคนที่ได้รับเนี่ย หายไปสองคนน่ะโอเคป่ะนะครับงั้นคนที่ได้รับคือ y ลบสองครับ อ่าจำนวนคนที่ได้รับคือ y ลบสองครับ นะมีเด็กอยู่ y คน อ่าแต่ไม่ได้ได้ไม่ใช่ว่าได้รับทุกคนได้รับแค่ y ลบสองเพราะมีอีกสองคนไม่ได้รับแล้วเด็กที่ได้รับได้รับกี่อันล่ะได้รับห้าอันครับงั้นก็คือแบบนี้ครับ คูณห้าครับ เข้าใจป่ะ อธิบายใหม่นะ x คือจำนวนอมยิ้ม จำนวนอมยิ้มเท่ากับเด็กได้รับแค่เพียง y ลบสองคนไม่ใช่ว่าได้ทุกคนทุกคนมี y ทุกคนเท่ากับ y แต่มันมีคนที่ไม่ได้รับอยู่สองคนงั้นจึงเป็น y ลบสองเก็ตไหม พอเป็น y ลบสองแล้วเด็กจำนวนนี้ได้เท่าไหร่ล่ะเด็กจำนวนนี้ได้อมยิ้มห้าอันไง มันเลยเป็นแบบนี้ เข้าใจป่ะครับ นะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บอ้าวทีนี้อันเนี้ยเป็นสมการที่สอง แต่สมการที่สองของเราเนี่ย เคลียร์ยังตอนนี้สมการที่สองเคลียร์ยังดูซิว่ามีคนไหนถูกบ้างไหม นะตอนนี้ห้าแล้วก็ ไม่มีใครถูกเลย <laughs> ใช่ป่ะไม่มีใครถูกเลยนะอ่ะงั้นตอนนี้ก็จะต้องเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็จะต้องเป็นห้าคูณกับ y ลบสองก่อนเนาะแล้วย้าย y อ่ะไปอยู่ฝั่ง x เข้าใจป่ะห้าคูณ y ได้ ห้า y ห้า y ย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายจะเป็นลบ ห้า y นะครับงั้นจากสมการที่สองเนี่ยพี่ปรับรูปเนาะ จากสมการที่สองเนี่ยจะเป็น x นะครับแล้วห้าคูณ y ได้ ห้า y ย้ายไปฝั่งซ้ายเป็นลบ ห้า y นะ ห้าคูณลบสองได้ลบสิบ โอเคป่ะ นะครับเพราะฉะนั้นมันจะได้เป็น สมการเนี่ยจากสมการที่สองเนี่ยมันจะได้รูปเป็นสมการที่สามแบบนี้ นะครับอ่ะณตอนนี้เราได้สองสมการสองตัวแปรและสมการที่หนึ่งก็คืออันนี้ครับ แล้วก็สมการที่สองเนี่ยอยู่ในรูปสมการที่สามแบบนี้ครับ อ่ะพอเป็นแบบนี้ปั๊บทำอย่างไรต่อดีเอาหาค่าได้แล้วครับมา
A few moments later.
อ่ะณตอนนี้เนี่ยสมการที่หนึ่งกับสมการที่สามเราดูสองสมการนี้เนาะมันมีตัวแปร x เหมือนกัน คือตัวแปร x อะสัมประสิทธิ์เท่ากันแล้ว นะครับพอตัวแปร x สัมประสิทธิ์เท่ากันทีนี้เราก็จับมาลบกันครับเพราะว่าสัมประสิทธิ์มันเท่ากันแล้วมันเป็นค่าเดียวกันด้วย นะครับนำมาลบกันอ่าทีนี้เราจะเอาตัวไหนลบตัวไหนดีล่ะนะครับในข้อนี้พี่จะจับสมการหนึ่งลบสมการสามนะครับ จับสมการที่หนึ่งลบสมการที่สามนะเอาหนึ่งตั้งแล้วลบสามนะครับเพราะว่าสมการหนึ่งมีค่ามากกว่านะลบสมการสามเดี๋ยวมันจะเป็นตัวบวกเลยนะ x ลบ x หายโอเคป่ะลบ สี่ วาย ลบด้วยลบ ห้า วาย จะกลายเป็น y เดียวครับ กลายเป็น y เดียวนะ ลบสี่แล้วลบด้วยลบห้าไอ้ตรงเนี้ยน้องหลายคนน่ะทำผิด ถ้าทำผิดคือไม่แม่นเรื่องจำนวนเต็มนะครับพอไม่แม่นเรื่องจำนวนเต็มเนี่ยมันจะผิดเลยอ่ะ เนี่ยลบสี่แล้วลบด้วยลบห้าเข้าใจป่ะพอลบมันไปเจอลบกับไอ้เจ้าตัวเนี้ยลบเจอลบเลยได้บวกกลายเป็นลบสี่บวก ห้า วาย นั่นเองพอลบสี่บวก ห้า วาย เลยได้ y เดียว นะครับพอได้ y เดียวปุ๊บแล้วสามเอาไปลบด้วยลบสิบ สามแล้วลบด้วยลบสิบกลายเป็นสิบสามครับงั้น y เท่ากับสิบสามครับ งั้นตอนนี้เราทราบแล้วว่า y คืออะไร y คือจำนวนเด็ก นั่นแปลว่ามีเด็กสิบสามคนครับ โอเคป่ะมีเด็กสิบสามคนนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่เขียนขั้นตอนก่อนหน้านี้ให้ดูนิดนึงเผื่อว่าบางคนแบบเฮ้ยพี่ y เท่ากับสิบสามมาไงวะอ่ะมันเกิดจากแบบนี้ครับก็คือสมการที่หนึ่งมันเป็นลบ สี่ วาย ถูกป่ะ ลบ สี่ วาย ไอ้ x ลบ x อะหายไปแล้วนะลบ สี่ วาย แล้วลบด้วยลบ ห้า วาย ครับ อ่าซึ่งไอ้ลบด้วยลบอ่ะมันจะกลายเป็นบวกไงเข้าใจไหมอ่าพี่เขียนให้ดูละเอียดขึ้นอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ไปเท่ากับฝั่งขวามือจะเป็นสามแล้วลบด้วยลบสิบครับเนี่ย มันก็จะได้แบบเนี้ยเข้าใจป่ะไอ้ลบเจอลบตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นบวก นะลบเจอลบอันเนี้ยจะกลายเป็นบวกก็กลายเป็นลบ สี่ วาย บวกด้วย ห้า วาย ลบ สี่ วาย บวกด้วย ห้า วาย กลายเป็น y ครับ แล้วลบตัวนี้ก็เจอกับลบตัวนี้ก็กลายเป็นบวกอีกก็สามบวกสิบได้สิบสามครับงั้นก็ y จะได้สิบสามคนโอเคพอ y ได้สิบสามคนเราไปแทนค่า y ลงในสมการไหนก็ได้ นะครับเราก็จะหาไอ้เจ้า ค่าของตัวแปร x ได้นะครับอันนี้พี่ขอไปแทนในสมการสองเลยเพราะสมการที่สองเห็นไหมมันมี x อยู่ฝั่งซ้ายตัวเดียวนะครับ งั้นเราก็แทน y เท่ากับสิบสามลงในสมการที่สองครับพอแทนลงในสมการที่สองก็จะเป็น x เท่ากับสิบสามลบสองแล้วเอาไปคูณกับห้า สิบสามลบสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดคูณห้าได้ห้าสิบห้า จบครับ งั้นจะมีอมยิ้มห้าสิบห้าอันครับเคลียร์ครับโอเคป่ะนะครับเอ้าจบเรียบร้อยสำหรับข้อที่ห้า